อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo 88 หรือแอดไลน์ @ingo88 5 อันดับกุนซือสเปนที่คุมทีมลงสนามมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับ 5 คาบิกาเซีย 56 เกม กุนซือชาวสเปนที่แจ้งเกิดสมัยที่คุมอัลเมเรีย ก่อนจะย้ายไปรับงานกับโอซาซูน่า มาลากา รูบินคาซาน กระทั่งวัตฟอร์ดกระชากตัวมาสั่งการข้างสนามในเดือนมกราคม 2018 ซึ่ง 2 ฤดูกาลแรกต้องบอกว่าผลงานเข้าตาเลยทีเดียว เคยพาทีมทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพเมื่อปี 2019 แต่หลังจากเริ่มต้นซีซั่นใหม่ ผลงานของทีมค่อนข้างย่ำแย่ กระทั่งถูกปลดออกจากตำแหน่งไป หลังจากฤดูกาล 2019-2020 เริ่มต้นไปได้เพียง 4 นัดเท่านั้น อันดับ 4 มิเกล อาร์เตต้า 61 เกม จัดว่าเป็นกุนซือเก้าอี้ร้อนสุดๆเลยคนหนึ่งเลยทีเดียว เจ้าตัวประเดิมการเป็นผู้จัดการทีมครั้งแรก หลังจากไอ้ปืนใหญ่ตัดสินใจปลดอูไนเอเมรี่ออกจากตำแหน่ง และในเดือนธันวาคมปี 2019 พวกเขาก็แต่งตั้งอาร์เตต้าอดีตนักเตะของสโมสรขึ้นรับงาน ผลงานในช่วงแรกพอจะดูมีทรงอยู่บ้าง แถมพาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาครองได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลก็ดูจะตกต่ำลงเรื่อยๆ จนมีข่าวว่าเตรียมจะถูกปลดเป็นรายแรกในฤดูกาลนี้ อันดับ 3 เป๊ป กัวเดียโอล่า 193 เกม ยอดกุนซือชาวสเปนซึ่งโด่งดังจากบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจเข้ารับงานในอังกฤษกับแมนซิตี้ในฤดูกาล 2016-2017 และนับจากนั้นจนถึงปัจจุบัน เขาก็พาเรือใบสีฟ้าก้าวขึ้นไปเป็นหัวแถวของยุโรปได้สำเร็จ คว้าแชมป์มาครองได้มากมาย เหลือเพียงแค่ถ้วยรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น ที่พวกเขายังต้องควานหากันต่อไป อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo 88 หรือแอดไลน์ @ingo88 ไม่น่าเชื่อเปิด 8 สถิติตัวเลขที่น่าสนใจ หลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะไปแล้ว 3 เกม เปิดสถิติต่างๆ ทั้งการผ่านบอล โอกาสยิงประตู กองหลังจอมเคลียร์บอล หรือนักเตะล้ำหน้า หลังศึกฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 ผ่านไปแล้ว 3 เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงสนามฟาดแข้งไปแล้ว 3 นัด ซึ่งอย่างที่รู้กัน สเปอร์ชนะ 3 เกมรวดมี 9 แต้มนำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ ส่วนดาวซัลโวของลีกกลายเป็นมิคาเอล อันโตนิโอ หัวหอกจากเวสต์แฮมที่นำอยู่ โดยซัดไปแล้วถึง 4 ประตู ส่วนปอล ป็อกบากองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลายเป็นนักเตะจอมแอสซิสต์หลังจากให้เพื่อนยิงไปแล้วถึง 5 ครั้ง ทว่านอกจากสถิติเหล่านี้แล้วยังมีสถิติอื่นๆ รวมถึงตัวเลขที่น่าสนใจอย่างมากในศึกพรีเมียร์ลีก 3 นัดที่ผ่านมา เรารวบรวมมาให้ชมกันครับ การผ่านบอล อันดับ 1 อดัมเวสเตอร์จากไบรตัน 272 ครั้ง อันดับ 2 ชากราโซยุนซูจากเลสเตอร์ 263 ครั้ง อันดับ 3 มี 2 คน เดเนียลอามาตีจากเลสเตอร์ 241 ครั้ง และรูเบน ดิอาสจากแมนซิตี้ 241 ครั้งเท่ากัน อันดับ 5 ลุคไอลิงจากลีดยูไนเต็ด 236 ครั้ง การครอสบอล อันดับ 1 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูล 31 ครั้ง อันดับ 2 ปาสคาลกรอสจากไบรตัน 29 ครั้ง อันดับ 3 คอสตาซิมิคาจากลิเวอร์พูลและเจมส์วอร์ดพราวจากซัตแทมตัน 25 ครั้ง อันดับ 5 เดอะไวท์แม็กนิวจากเบอร์สลีย์ 24 ครั้ง โอกาสยิงประตู อันดับ 1 มิเชล อันโตนิโอจากเวสต์แฮม 16 ครั้ง อันดับ 2 โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล 13 ครั้ง อันดับ 3 ลาอูลคิมิเนสจากวูฟและซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูล รวมไปถึงอาดามาตราโอเล่จากวูฟแฮมตัน 12 ครั้ง อันดับ 1 มี 5 คน แดนนี่อิงจากแอสตันวิลล่า ลาอูลคิมิเนสจากวูฟ อาดามาตราโอเล่จากวูฟ เจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ และอลันแซงแม็กซิแมงจากนิวคาสเซิล 4 ครั้ง การแท็กเกิล อันดับ 1 เซซ่า อัสปลิกัวตาจากเชลซี และเซอร์กี้คายอสจากเบรนท์ฟอร์ด 15 ครั้ง อันดับ 3 อัลลันจากเอเวอร์ตัน 12 ครั้ง อันดับ 4 มิเกล อัลมิรอนจากนิวคาสเซิลและท็อดแคนเวลจากนอริช 11 ครั้ง การบล็อก อันดับ 1 ร็อบโฮลดิ้งจากอาร์เซนอล 9 ครั้ง อันดับ 2 เฟเดริโก เฟอร์นันเดสจากนิวคาสเซิล 8 ครั้ง อันดับ 3 เชนดัฟฟี่จากไบรตัน ดาวิสัน ซานเชสจากสเปอร์ และเจมส์ทาคอฟสกี้จากเบอร์สลีย์ 5 ครั้ง การหม่งสกัด อันดับ 1 เชนดัฟฟี่จากไบรตัน 14 ครั้ง อันดับ 2 เบนกิฟสันจากนอริช 13 ครั้ง อันดับ 3 เอริกไดเออร์จากสเปอร์ เฟเดริโก เฟอร์นันเดสจากนิวคาสเซิล และอดัมมาซิน่าจากวัตฟอร์ด 10 ครั้ง ผู้รักษาประตูจอมเซฟ อันดับ 1 อูโกโยริสจากสเปอร์ 12 ครั้ง อันดับ 2 โชเซ่ชาจากวูฟ อิลลันเมสลิเย่จากลีด และนิกโป๊ปจากเบอร์สลีย์ 11 ครั้งเท่ากัน อันดับ 5 ดาวิด ดิเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 10 ครั้ง อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo88 หรือแอดไลน์ @ingo88